สวัสดีค่ะ คณิต KIDS สนุก by คุณครูลีเมาะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันได้เลยค่ะ
การเรียงลำดับจำนวน ขั้นตอนการเรียงลำดับจำนวน 1. เปรียบเทียบจำนวนเพื่อหาจำนวนมากหรือน้อย 2. เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามาก การเรียงลำดับจำนวน 15 เลขโดดในหลักสิบคือ 1 มีค่า 10 34 เลขโดดในหลักสิบคือ 3 มีค่า 30 18 เลขโดดในหลักสิบคือ 1 มีค่า 10 เริ่มเปรียบเทียบจากพิจารณาเลขหลักสิบก่อน ถ้าเลขหลักสิบมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาจากเลขหลักหน่วยว่าเลขหลักหน่วยใดมีค่ามากกว่า 8 ในหลักหน่วยมีค่า 8 5 ในหลักหน่วยมีค่า 5 ลองเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย จำนวนที่มากที่สุดคือ 34 ต่อมาคือ 18 และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 15 เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก จำนวนน้อยที่สุดคือ 15 ต่อมาคือ 18 และจำนวนที่มากที่สุดคือ 34 ลองมาเล่นเกมเพื่อทดสอบความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก มีตัวเลขคือ 23 19 21 และ 46 จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือจำนวนใดคะ จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 19 นั่นเองค่ะ แล้วจำนวนถัดมาล่ะคะ จะเป็นจำนวนใด จำนวนถัดมานะคะคือ 21 นั่นเองค่ะ แล้วต่อจาก 21 จะเป็นจำนวนใดเอ่ย จำนวนนั้นก็คือ 23 ค่ะ ต่อมาจำนวนสุดท้ายเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือจำนวนใดคะ จำนวนที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือ 46 ค่ะ มาดูเกมที่ 2 กันเลยนะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ มีตัวเลข 4 ตัวคือ 28 60 14 และ 33 ค่ะ จำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือจำนวนใดคะ จำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ 60 ค่ะ แล้วจำนวนถัดไปคืออะไรคะ จำนวนถัดไปคือ 33 ค่ะ แล้วจำนวนที่ถัดจาก 33 จะเป็นจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนที่ถัดจาก 33 คือ 28 ค่ะ และตัวสุดท้ายคือจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนนั้นก็คือ 14 ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ชมคลิปจบไปแล้วนั้น ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวคุณครูเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้คุณครูดีเมาะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย